สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ <coughs> มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อ มากันที่ราศีสุดท้าย ราศีท้ายสุดนะจ๊ะ เป็นราศีกรกฎ แล้วคนก็จะมาบ่นอาจารย์ว่า กรกฎเป็นราศีสุดท้ายทุกทีเลย อืม นะ <laughs> อามาจากกรกฎจ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อ่าอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป มากรกฎจ๋าเดิมเพลอเลยเหรอ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่าน ใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังรับ รับสถานการณ์นี้ด้วย <laughs> ช่องนี้เป็นช่องแห่งสตรองค่ะ สตรอง มีกำลังใจมีพลังงานบวกๆมาให้คุณต่อสู้ ดิ้นรนต่อปัญหาอุปสรรคนานานับประการที่มันถาโถมมาในชีวิต ชีวิตคนเราค่ะ มีทั้งปัญหา มีทั้งความสุข มีทุกข์ มีทั้งความทุกข์ มันความทุกข์มันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ไป ความสุขก็เช่นกัน มันก็อยู่ไม่นาน มันมาเดี๋ยวมันก็ไป ไม่มีใครทุกข์ไปตลอดชาติตลอดชีวิตจ้ะ เพราะฉะนั้นให้กำไร เอ้ย ให้กำลังใจตัวเองไว้ ให้ต่อสู้ สู้สู้ สู้ก็ตาย ไม่สู้ก็ตาย เพราะฉะนั้นสู้สิจ้ะ สู้สู้ มาจ้าถ้าความรักไม่ดีก็ทิ้งมันไปหาใหม่หาใหม่ เออ ประมาณนั้น อาจารย์อ่านไพ่แนวแนว hardcore นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคน บางทีคุณ กดดันทุกข์ใจลำบากใจเสียใจก็จะได้เจออาจารย์ก็จะได้มีกำลังใจลุกขึ้นมานะจ๊ะ เออ ประมาณนั้น ไม่มีคนไม่มีเราคนเดียวที่ทุกข์แบบนี้ค่ะในโลกนี้ คนให้เขามีร้อยล้านพันล้านเขาก็มีทุกข์เช่นกันทุกข์ของคนต่างๆกันไป ทุกข์อยู่ที่ใจสุขก็อยู่ที่ใจเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เออ ประมาณประมาณนั้น ไพ่ใบแรกเปิดไพ่มาให้หมดแล้วนะคะ กรกฎกรกฎเปิดไพ่ให้หมดแล้วไพ่ของคุณ หนึ่งใบเป็นพลังงานหลักแล้วก็ ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณห้าใบ คนที่คุณรักในความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณห้าใบแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบซึ่งจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เพราะว่ามันคือ general reading ไพ่ทั่วๆไปคนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนมีชื่อมีนามสกุลวันเดือนปีเกิดเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตรงกับคุณนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าบ่นกันว่ามันไม่ตรงถ้าอยากดูตรงๆก็ดูดวงส่วนตัวนะคะประมาณนั้นไม่ได้โฆษณานะคะ แต่พูดให้กระจ่างอ่ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น The Emperor ค่ะราชาจักรพรรดิจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มีความมั่นคงมีพลังมีอำนาจมีความสามารถในการควบคุมผู้คนประมาณบารมีเยอะบารมีเยอะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งบารมีคือฉันมีฉันมีดีไพ่แห่งฉันมีดีฉันคนที่คุณคุยหรือคุณเองอาจจะเป็น Emperor ก็ได้คุณอาจจะแก่ป่ะแก่ยังแก่ยังกรกฎพูดแก่ไม่ได้เดี๋ยวมีคนเคืองอาจารย์อีกนะจ๊ะคนที่มีอายุเยอะๆก็ได้หรือคุณอาจจะคุยกับคนคนนั้นก็ได้คนคนนี้มีความเข้มแข็งดุดันแววตามีอำนาจดูมีพลังดูเป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้ถ้าเขาชอบคุณเขาจะให้คุณพึ่งพาแต่ถ้าเขาไม่ชอบคุณเขาก็ไม่ให้คุณพึ่งพาหรอกเข้าใจตรงกันนะ <laughs> ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่ง เขาเรียกว่าไพ่แห่งความ มั่นคงประมาณนั้นถ้าคุณอาจจะมีความมั่นคงแล้วแต่คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กคนคนนี้ถ้ารักใครรักจริงรักจริงดูแลคนอื่นได้ ชอบควบคุมคนอื่นอืมชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขี้หึง เราถามเขาได้แต่เขาถามเออเขาถามเราว่าเราไปไหนได้ เขาถามเราได้แต่ถ้าใครถือไพ่ใบนี้เราไปถามเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาโกรธเอาประมาณนั้นนะคะเป็นไพ่แห่งดีทีเดียวเป็นคนที่มีฐานะดีคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายเป็นคนที่มีกระตังคนมีกระตังบารมีเยอะอาจจะเป็นราชการอาจจะเป็นคนที่เป็นใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆโตๆเป็นยามหัวหน้ายามก็ใหญ่นะใหญ่ในระดับของคุณนะคะเพราะฉะนั้นความใหญ่เนี่ยต่างกันไปต้องดูว่าคุณใหญ่ตรงไหนเออมันใหญ่เป็นที่ที่ใหญ่บางที่ใหญ่ตรงนี้แต่ไม่ใหญ่ตรงนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะอืม ถ้าในด้านการเงินเป็นความมั่นคงทางการเงินหาเงินเก่งถึงแม้ว่าความสามารถของคุณนะคะคุณจะจับจ่ายใช้สอยมากก็จริงแต่คุณจะหาเก่งนะคะเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารก็ได้ลักษณะของคนที่เป็นเป็นคนแบบนี้แต่เรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับความเครียดนิดนึงเพราะว่าคุณหักโหมหนักหักโหมเกี่ยวกับงานกับการคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่คิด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  ประมาณนั้นแล้วก็ค่อนข้างเผด็จการหัวดื้อหัวรั้นทีเดียวกรกฎจ๋าไม่ค่อยยอมฟังใครนะจะบอกให้อืม คุณอาจจะเป็นคนคนนี้คุณอาจจะคุยกับราศีเมษคุณเป็นเองก็ได้หรือใครคุณอาจจะไปเจอใครที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นได้เป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาคนที่คุณคุยก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะไพ่ The Emperor เหรอเป็นไพ่อย่างที่บอกคุณจะอยากจะควบคุม control ในความสัมพันธ์ชอบสั่งชอบสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งเน่นะจ๊ะ อดีตของคุณที่ผ่านมาสี่ดาบลักษณะของสี่ดาบคือรายการพักนิ่งหยุดเบรกเหนื่อยเหนื่อยไม่อยากจะรับรู้ฟักพักฟื้น การพักฟื้นในด้านของร่างกายและจิตใจ พยายามพักฟื้น หยุดพักผ่อนคลาย เพิกเฉยต่อปัญหา ปัญหาอะไรเข้ามาเยอะมันถาโถมเข้ามาพักก่อนพักก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยได้ไหม การหยุดพักนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่หยุดพักไว้ไม่อยากคิด ตอนนี้เบรกเรื่องนี้ไว้ก่อนจะคิดเรื่องนี้ประมาณนั้น การฟื้นฟูความรู้สึกของตัวเอง ที่ผ่านมาเบรกหยุดพักฟื้นฟู ดีขึ้นหรือยัง คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณวิ่งตามใครบางคนวิ่งตามจนเหนื่อยละการวิ่งตามนี้หมายถึงอาจจะเป็นในด้านของจิตใจที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ากับคนคนนี้ บางคนไม่ได้วิ่งตามเขาเราแก่แล้ววิ่งไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นวิ่งตามในด้านของจิตใจรู้สึกว่าเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้บางทีความทุกข์ก็มาด้วยจิตใจของคุณเอง เพราะอะไรเพราะคุณอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ แต่เขาไม่สามารถทำให้คุณได้ตอบสนองคุณไม่ได้ คุณควบคุมเขาไม่ได้ ประมาณนั้นมันก็ทำให้คุณทุกข์ทุกข์อาจจะมาด้วยจิตใจของคุณล้วนๆก็เป็นไปได้ King of Swords ถือดาบขึ้นมาแล้วจะฟันใครใจหนูจ๋าคุณมีการเริ่มต้นใหม่กับการงานกับการเงินกับครอบครัว คุณไปครับ เดินทางไปหาครอบครัวหรือบางคนมีครอบครัวแล้วจ้ะมีการเริ่มต้นใหม่ การสังสรรค์การไปอยู่กับครอบครัว การไปอยู่ใน safe zone ของตัวเอง และมีงานอะไรที่ใหม่ ๆ เข้ามา ในความรักความสัมพันธ์ของคุณถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว และคุณไปชอบคนอื่นนั่นมันก็ทำให้คุณต้องทุกข์ใจหรือเปล่าไม่ใช่ น้อยใจอะไรน้อยใจคนรักเหรอคะน้อยใจเสียใจเสียหน้า ประมาณว่าฉันหล่อเลิศอลังการสวยเลิศเชิดหยิ่งขนาดนี้ทำไมไม่เอาฉันทำไมไม่แคร์ทำไมไม่สนทำไมไม่มายคือต่อให้คุณจะดีแค่ไหนถ้าเขาไม่รักคือไม่รักค่ะเออเข้าใจปะคือคนบางคนน่ะนะคะ ต่อให้เราดี มีคนชอบถามว่าจะอ่าฉันจะดีแค่ไหนถึงจะทำให้เธอรักได้ ต่อให้เป็นนางฟ้านะคะเขาไม่รักเขาก็ไม่รักค่ะ ต่อให้คุณรวยล้นฟ้าเขาเขาไม่รักไงเขาก็ไม่รักค่ะ ต่อให้คุณสวยขนาดไหน ถ้าเขาไม่รักคือเขาไม่รักค่ะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้ขยี้นะ ก็จริงๆ คนเราถ้าเขาไม่รัก เขารักเราที่เป็นตัวของตัวเรา เป็นตัวตนของตัวเรา แต่ถ้าเขารักเราด้วยอยากให้เราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ เขารักแบบไหนรักแบบของเขา เข้าใจป่ะคนรักกันก็ต้องมันมันต้องแชร์กันในความรัก เขารักเราเรารักเขา แต่บางทีเราเป็นฝ่ายวิ่งตาม เป็นฝ่ายเป็นผู้ให้ เป็นผู้ลงทุน ลงทุนในด้านของหัวใจ ลงทุนในด้านของความรัก ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ มันเป็นความรักที่เขาเรารักเขาคนเดียว เขาไม่ได้รักเราแบบนั้น เพราะนั้นมันจะเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ คนคนเราถ้าคุณรักเขาคุณก็เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าคุณเขารักคุณ เราก็ไม่จำเป็นต้องเหนื่อย เลือกเอาว่าจะให้เขาจะเป็นผู้ที่ถูกรัก หรือเป็นฝ่ายจะเป็นผู้ที่รักเขาแล้ววิ่งตามเขาจนเหนื่อย หรือจะเป็นผู้ที่ถูกเขารักและเขาวิ่งตามเราเลือกเอานะจ๊ะกรกฎ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงขึ้น The Sun The Fool ห้าถ้วย Lover แล้วก็ Strength The Sun เขามีความสุขที่มีคุณค่ะ คนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียง คนรู้จักมากมาย เป็น The Fool เป็นคนที่บางคนยังเป็นเด็กคุณเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า รักครั้งนี้เป็นรักต่างวัยไหมคะ รักต่างวัยเขาเขาคุณอาจจะผู้ใหญ่กว่าหรือเขาเด็กกว่า หรือเขาอาจบางคนผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆด้วยละ The Fool เป็นลักษณะของคนที่ลันลาลันลา ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ผูกมัดรัก รัก ชอบความสัมพันธ์ที่อิสระการเริ่มต้นใหม่กับการเดินไปข้างหน้าเขาก็เสียใจเหมือนกันที่ไม่มีคุณอะแต่ถามว่าเขาไม่อยากเป็น choice เหรอคุณเป็น choice ของเขาหรือเขาเป็น choice ของคุณทำไมต่างคนต่างหนักต่างคนต่างเหนื่อยจ้าต้องอดทนในความสัมพันธ์ต้องปรับตัวต้องยินยอม นะจ๊ะประมาณนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะคุยกับราศีเมษราศีสิงห์ราศีเมถุนราศีตุลหรือคุยกับใครก็ได้ค่ะอยากคุยกับใครก็คุยเขาถือคุณไว้เขารักคุณนะเขายังมีใจเขายังคิดถึงแต่เขาจะไม่ทำอะไรเขาคนนี้เป็นคนค่อนข้างดูแลคนอื่นได้ดีแต่ว่าในความสัมพันธ์ที่อีกคนเป็นฝ่ายให้และอีกคนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้รับอะไรตอบแทนมามันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องอดทนนะจ๊ะรักนี้ไม่ต้องอดทนรักแบบไหนล่ะรักที่ไม่ต้องอดทนต่างคนต่างรักกันไง แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะเก้าไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญ Judgment Justice มาหมดเลยทั้งสอง Just สามไม้เท้า มันมีความยากลำบากมันเป็นความเหนื่อยเก้าไม้เท้าที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาคุณสองคนอาจจะเหนื่อยกันมามากกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ก็อยากมีกันไว้ความสัมพันธ์ไม่ดีก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ไม่ดีก็พยายามปรับตัวปรับใจพยายามยอมรับในจุดด้อยจุดเสียของแต่ละคนแต่บางครั้งพอมันเยอะเกินไปมันถาถมทับถมจนทำให้คุณคิดหนักคุณมีความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้เป็นผู้รับคุณให้ใจให้การดูแลให้ความห่วงหาให้ความรักแต่เขาไม่ให้อะไรตอบแทนเรามาเลย Judgment คือการปลดปล่อยคุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้คุณไม่อยากห่วงเขาอีกแล้วคุณไม่อยากรักเขาอีกแล้วคุณไม่อยากเหนื่อยอีกแล้ว Justice มาบอกว่าหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองซะรักครั้งนี้มีความยุติธรรมไหมนะคะการรอคอยการรอคอยรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเก่ารักทางไกลก็ได้นะคะการรอคอยการมองความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาได้ไหมล่ะ The Tower บางคนพังกันไปแล้วบางคนยังไม่พังก็ระวังนิดนึง ความรักของคุณค่อนข้างเปราะบางอาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดในบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกัน อ่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาเดินจากไปแต่เขาก็ยังคิดถึงนะ Wheel of Fortune จักรวาลอยู่เหนือการควบคุมค่ะเขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมาหาเขามีรักครั้งใหม่หรือเขายังรักคุณอยู่เขาเครียดเพราะคุณแต่เขากลัวคุณทำอะไรลับหลังเขาเขาไม่ไว้ใจคุณค่ะเขาคิดว่าคุณมีคนในความสัมพันธ์มากนอกจากคุยกับเขาแล้วก็คุยกับคนอื่นคุณมีช้อยเยอะตัวเลือกเยอะหรือ ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเขาก็ได้เขาเครียดนะเขายังรักคุณอยู่มีความรู้สึกดีๆแต่ก็ต้องจากไปเขาถามว่าเขาอยากไปไหมเขาไม่ได้อยากไปหรอกคุณไปทำอะไรเขากรกฎไพ่เป็น vice versa สลับกันได้แล้วคุณคิดยังไงกับเขาคุณวางแผนอะไรคุณวางแผน The Chariot คุณมีโอกาสเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะจ๊ะหนูจ๋ารักของคุณเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือเปล่าหรือรักครั้งนี้คุณมีช้อยเยอะเหมือนกัน คุณเจ็บกับความรักครั้งนี้คุณรอคุณรอเขามาไหมคุณรอเขาเดินทางมาหาคุณรอเขามาหาเขาหรือคุณมีครอบครัวแล้วหรือเขาหรือคุณมีคนข้างกายแล้วเป็นรักที่เจ็บปวดหรือเขาไม่สามารถตอบสนองคุณกลับมารักตัวเองค่ะรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้เช่นเดียวกันคุณกลับมารักตัวเองแล้วมีอีโก้มีอีโก้มากๆเมื่อแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้กี่ครั้งกี่หนกี่กี่พูดกี่คุยแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาหรือดีขึ้นรู้สึกเบื่อหน่ายกันทั้งคู่รู้สึกอยากจากไปบางคนจากกันไปแล้วจ้ะอ่ะไปต่อสิ ทำไมอาจารย์รู้สึกเหนื่อยพักนี้อาจารย์งานเยอะมากค่ะทั้งงานลาดงานหลวงเลยทีเดียวเชียว นะจ๊ะเลยงานเยอะพลังไม่ค่อยมีสงสัยต้องไปหาพลังเพิ่มอีกแล้ว ต้องมีพลัง เยอะๆอ่ะคนที่เลิกกันไปเบรกกันไป ไม่พูดไม่คุยกันมีโอกาสกลับมาในพัฒนาได้ไหมคะ ความสัมพันธ์นี้ ความใจร้อนเป็นเหตุระวังด้วยความใจร้อนเป็นเหตุสังเกตได้นะคะความต้องการมันก็เป็นเหตุเหมือนกันมีคนเข้ามาใหม่ในใครบางคนไม่คุ้นกับเขามีคนเข้ามาหยิบยื่นและอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มไหวติงกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามามันเป็นสิ่งเร้าเร้าอารมณ์เร้าความรู้สึกเขาไปโฟกัสกับงานกับเงินและเหนื่อยค่ะคุณมีคนใหม่หรือเขามีคนใหม่คะ คุณอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณบอกว่าคุณเหนื่อยคุณอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆดูบ้างแต่มีคนมาต้อคุณคุณเอาไหมล่ะ กรกฎ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใด The Hermit The Hermit The Hierophant คุณอาจจะคุยกับราศีตุลราศีพฤษภความรักครั้งนี้เป็นความลับเหรอคะรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน The Devil ความผูกพันความผูกพันความโลภกิเลสตัณหามันพาไปกับความสัมพันธ์นี้บางครั้งคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว คุณกับเขาความสัมพันธ์ก็มีอาจพัฒนาไปได้หรือคุณเองมีเจ้าของความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้อาจพัฒนาไปได้ได้แต่เป็นความรักในที่ลับๆคุยกันสองคนรู้กันอยู่สองคนแล้วจะหาความยุติธรรมได้จากไหนจะหาเวลาตรงไหนมาเจอกันได้จะหาอะไรที่มันมาใส่ใจกันได้ คุณอาจเขาเขามองว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากทักคุณมาไหม เขาอยากทักคุณค่ะในบางคนที่จบไปแล้วเขาอยากทักทายกลับมาบางทีอาจจะได้เจอได้เจอได้ข่าวสารไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมจากเขา ซึ่งอาจจะมีการเดินทางมาหาก็ได้นะจนคุณไม่ทันตั้งตัวเลยคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีเจ็ดถ้วยค่ะความเพ้อฝันและช้อยสิบ อ่าเหรียญ มีความเครียดมีความรักที่อยู่ตรงนี้มีความอยากได้ความชัดเจนอยากตัดใจอยากเดินจากไปแล้วอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่มันคลุมเครือ คุณมีใจให้กับใครแล้วใจที่คุณให้กับใครนั้นใจนั้นมันเหมือนกับ มันไม่สามารถพัฒนาได้คุณก็รู้แล้วมันสร้างความเจ็บปวดสร้างความร้าวรานสร้างความเจ็บช้ำให้กับคุณคุณอยากหลุดพ้นจากความเจ็บช้ำความเครียดอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้คุณช้อยเยอะนั่นแหละเสน่ห์แรงเรามา เขาฝากบอกคุณห้าใบ The Magician เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมา The Death มันจะจบและเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ แต่เขารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ต้องเจ็บและเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปสุดทางไม่ได้มันเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันแต่การเริ่มต้นใหม่นั้นมันมีคนทรยศหักหลังมันมีความรู้สึกกลัวความรักจะถูกเปิดเผยด้วยถ้าคนที่คุยกันลับๆนะ ระวังความสัมพันธ์ของคุณจะถูกเปิดเผยและความสัมพันธ์นี้เนี่ย พัฒนาไม่ได้ไม่มีสถานะในการพูดการคุยการเคลียร์หรือการที่จะต่อกลับมาเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งอยากพูดอยากคุยอยากจบบางสิ่งแล้วเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งแล้วคุณราจากรกฎคุณก็อยากกลับไป หรือคุณมีช้อยเยอะคุณรอเขาอยู่รอเขาที่จะจัดการเรื่องความรักนี้ว่าจะเอายังไงกันคุณเริ่มกลับมารักตัวคุณเองคุณเริ่มหมดความอดทนในความสัมพันธ์คุณเริ่มนิ่งเฉยและทำใจแล้วเดินจากไปกับความสัมพันธ์ อยากจากไปไหมก็ไม่ได้อยากจากไปแต่เขาไม่ไม่ยอมไม่ยอมพูดไม่ยอมให้ความชัดเจนไม่บอกอะไรกับคุณซึ่งมันสร้างความเจ็บกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถ้ามันเจ็บมากก็ ก็เดินจากไปซะแต่ถามว่าจะจากไปกันได้สุดทางไหมไม่อะยังวนๆเวียนๆไปไปกลับๆกันอยู่เลย นะจ๊ะ อ่ะ อ่า ขอไพ่แนะนำห้าใบ Seven อ่า of Swords เจ็ดดาบมีคนทำอะไรลับหลังมีคนไม่ซื่อค่ะมีคนพูดไม่จริงมีคนมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์คุณต้องทำใจยอมรับกับความสัมพันธ์นี้เขาพูดกับเราอย่างเขาพูดกับคนอื่นอย่างนึงอยู่กับเราพูดอย่างอยู่กับคนอื่นพูดอย่างเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณสามารถที่จะ ที่จะต้องคุณต้องคุณต้องพยายาม ทำใจ ทำใจทำใจยอมรับทุกคนมาถามอาจารย์ว่าความรักแบบนี้ต้องทำยังไงคะอาจารย์ทำใจค่ะ ทำใจ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้คนไม่รักก็คือไม่รักต่อให้ไปทำยังไงเขาก็ไม่รัก ก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นทำใจยอมรับให้ได้กับสภาวะที่เป็นทำใจยอมรับกับความเสียใจความกดดัน ความรู้สึกที่เราต้องการและมันไม่ได้ นั่นคือต้องทำใจยอมรับ ถ้าคุณไม่ทำใจยอมรับอะไรจะเกิดขึ้น ก็สิ่งที่จะตามมาคือความเครียดของคุณเอง ความน้อยใจความเสียใจร้องไห้ทุกข์ทรมาน นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณไม่สามารถทำใจได้ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า temperance ทำใจ <laughs> การทำใจค่ะ ไม่มีบางสิ่งบางอย่างทุกสิ่งสิ่งอย่างในโลกที่คุณอยากได้แล้วจะได้ เพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณก็รู้เขาก็รู้ไม่อยากพูดต่อ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันได้แค่ไหน คุณอยากได้อะไรแล้วคุณได้ไหมกับสิ่งที่คุณต้องการ ความทุกข์ ความโศก ความเสียใจ ความต้องการที่คุณอยากได้ มันไม่ได้ ก็เป็นความทุกข์ของคุณ เพราะฉะนั้น Temperance บอกทำใจ อืม คุณจะเดินทางไปไหนเนี่ย มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะ อืม อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ อยากคุณต้องการ The Emperor คือความต้องการของคุณ คุณอาจจะขี้หึงขี้หวง ความต้องการ คุณอยากเขาใส่ใจ คุณอยากให้เขาทักคุณ คุณอยากให้เขาส่งข้อความหาทุกวัน ทักทุกวันดูแลฉันหน่อย ฉันไม่ต้องการอะไรมาก แค่ต้องการการเติมเต็ม ไพ่แนะนำว่าไม่มีทุกสิ่งอย่างในโลกที่คุณอยากได้และได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำใจ หรือในบางคนอาจจะได้ก็จริง แต่ได้มาด้วยความด้วยความลักษณะของคนที่ได้มาด้วยความไม่จริงใจ เขาอาจจะทำให้คุณ แต่เขาทำด้วยความไม่จริงใจ เขาไม่ได้ทำด้วยความรักกรกฎ เขาไม่ได้ทำเพื่อความรัก อืมโอเคไหม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ